ตอนที่51หยู่เหวินเห้ารู้สึกฉุนเฉียว ใครบอกว่ามีลูกสาวแล้วต้องลำบาก หยวนชิงหลิงสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ และพลันจัดท่านอนตัวเอง ทำไมจะไม่ลำบาก ยุคสมัยนี้เป็นยุคที่ผู้ชายสำคัญกว่าผู้หญิง ผู้หญิงมีทางเลือกเพียงแค่แต่งงานแล้วมีลูกเท่านั้น ไม่สามารถเลือกทางอื่นได้เลย การดูแลรับใช้สามีคืออาชีพของนางตลอดชีวิต แต่อาชีพนี้ก็ยังมีคู่แข่งอีกเยอะ พวกท่านเป็นชายที่สามารถมีชายาหลายคน เจ้าชู้หลายใจ และไม่มีทางเข้าใจความรักจริงๆด้วยซ้ำ หยู่เหวินเฮาน้ำท่วมปากพูดไม่ออกทันที นี่มันเรื่องบ้าบออะไร อาชีพอะไร คู่แข่งอะไร อีกอย่างมีสิทธิ์อะไรมาว่าเขาไม่เข้าใจความรัก ใครบอกว่าข้าไม่เข้าใจ หยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วจนแผลเป็นบิดเบี้ยว ท่านเข้าใจหรือ งั้นถ้าท่านได้อภิเษกกับฉู่หมิงชุ่ย ท่านยอมที่จะมีนางเป็นชายาคนเดียว โดยไม่รับสนมหรือไม่ หยวนชิงหลิงพูด หยู่เหวินเฮาพูดขึ้นเสียงแข็ง ข้าจะรับสนมหรือไม่รับ เจ้าเกี่ยวอะไรด้วย อีกอย่างเจ้าจะลากนางเข้ามาพูดทำไม พวกเราก็แค่หารือกัน ท่านแค่ตอบว่าทั้งชีวิตนี้ ท่านจะยอมมีนางคนเดียวหรือไม่ นางกับเจ้าไม่เหมือนกัน นางเฉลียวฉลาด ใช่ เฉลียวฉลาด แถมนางยังจะหาสนมมาให้ท่านเองด้วย แต่ที่ข้าถามคือ ท่านจะยอมอยู่กับนางคนเดียวตลอดชีวิตหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่ ก็แสดงว่าท่านไม่ได้รักนางเลยด้วยซ้ำ หยวนชิงหลิงพูดกับชายสมัยโบราณ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักไปแล้ว แม้ว่านางเองจะไม่สนใจเรื่องความรัก แต่สำหรับผู้ช่วยของนางนั้น มักจะพูดเรื่องความรักหลากหลายรูปแบบต่อหน้านาง ผู้ช่วยของนาง เอมมี่ คือนักเรียนปริญญาโท ตัวอ้วนๆเล็กๆ จนถึงตอนนี้ นางยังไม่เคยมีความรักกับใครเลย จูบแรกก็ยังไม่เคยเสีย แต่เอมมี่เป็นคนมองโลกในแง่ดี นางบอกว่าต้องมีสักวันที่ตัวเองจะได้เจอคนคนนั้น แล้วก็ทุ่มความรักเต็มหัวใจที่มีให้เขา หยวนชิงหลิงพูดจบก็หันหน้าหนีทันทีแล้วนอนต่อ หยู่เหวินเฮาพูดอะไรไม่ออกอย่างกับเป็นใบ้ เขาไม่พอใจมาก ตกลงว่าใครกันที่บอกว่ารักคนคนหนึ่งแล้ว ต้องมีแค่คนคนนั้นคนเดียวตลอดชีวิต เรื่องการมีสนมนั้นก็เพื่อเป็นการสืบทอดวงศ์ตระกูล ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจความรัก แต่นางต่างหากที่เผด็จการ พอคิดได้แบบนี้เขาก็ขนลุกซู่ หยวนชิงหลิงคงไม่ได้พูดแบบนี้ออกไปต่อหน้าเสด็จพ่อหรอกใช่ไหม เขาอยากจะถามนาง แต่พลันได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนว่าหลับไปแล้ว อย่างกับหมู สถานการณ์แบบนี้ยังหลับได้ แถมยังไม่เล่าเลยว่านางพูดอะไรกับเสด็จพ่อไปบ้าง ตอนแรกหยวนชิงหลิงคิดว่าจะงีบสักพัก แต่พอหลับไปแล้วก็นานถึง2 ชั่วยาม หลังจากที่นางตื่นก็เห็นสวีอีกับถังหยางนั่งเฝ้าอยู่ประตู โดยไม่พูดอะไร นางพลันหันมาด้านข้างก็เห็นอยู่เหวินเห้าหลับอยู่ เสียงเทียนส่องมาที่ใบหน้าของเขา รอยแผลเป็นนั้นพอมองตอนหลับก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร และก็ไม่ค่อยบวมแล้ว ดูแล้วน่าจะดีขึ้นไม่น้อย นางยื่นมือมาลูบที่หน้าผากเขา อุณหภูมิดูสูงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นอะไรมาก นางถอนหายใจออกมา สมองก็พลอยโล่งขึ้น ที่จริงไม่นึกเลยว่า 2-3 วันก่อนเขายังจะฆ่านางอยู่เลย แต่ตอนนี้พวกเขากลับได้มานอนบนเตียงเดียวกัน พอนึกถึงความเย็นชาของเขาแต่ก่อน หยวนชิงหลิงก็แทบอยากจะจัดการเขาให้รู้แล้วรู้รอด นางรู้ว่าตอนนี้ที่พวกเขาอยู่ด้วยกันได้ เป็นเพราะอันตรายในวังที่ทั้งสองคนเจอ แต่ว่าถ้าเรื่องนี้ผ่านไป พวกเขาก็ต้องกลับมาทำสงครามกันต่อแน่ หยวนชิงหลิงคิดได้แบบนั้น ก็รู้สึกไม่อยากนอนบนเตียงกับเขาแล้ว จึงลงจากเตียงแล้วเดินออกไปทันที ถังหยางจึงถามขึ้นเบาๆ พระชายาจะไปไหนพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงตอบเบาๆ ข้าจะออกไปเดินรับลมข้างนอกหน่อย เดี๋ยวกลับมา ถ้าอย่างนั้นพระชายาห้ามเดินไปไกลนะพะยะค่ะ เดินรอบๆแถวนี้ก็พอ เพราะทหารเฝ้ายามในวังค่อนข้างเคร่งครัด ทหารพวกนั้นไม่รู้จักพระชายาด้วย เดี๋ยวจะทำร้ายเอาได้ เข้าใจแล้ว หยวนชิงหลิงตอบกลับแล้วผลักประตูออกไป พอออกมานอกตำหนัก นางก็สูดอากาศเข้าไปเต็มปอด ด้านนอกมีพวกทหารเฝ้ายามอยู่ พอเห็นหยวนชิงหลิงเดินออกมาก็ไม่ได้ขวางไว้เพียงแค่โค้งตัวเพื่อทำความเคารพ หยวนชิงหลิงจึงถามขึ้น ตอนนี้กี่ยามแล้ว ทูลพระชายาเพิ่งจะผ่านเที่ยงคืนขอรับ หยวนชิงหลิงจึงเดินออกมา มีโคมไฟแขวนตามทางเดิน ส่องให้เห็นตำหนักลางๆ นางเองก็ไม่ได้เดินไปไกล แค่เดินออกมานั่งตรงใต้ต้นแมกโนเลีย ทุกอย่างเงียบสงัด เสียงนก เสียงกบ เสียงแมลง ทุกอย่างดังเข้ามาในหู หยวนชิงหลิงหลับตาลงเพื่อซึมซับบรรยากาศของธรรมชาติ และทันใดนั้น นางก็ค่อยๆลืมตาขึ้น พลางหันไปที่พุ่มไม้พุ่มหญ้า เสียงร้องของพวกนก แมลงและกบพวกนั้น ไม่นึกเลยว่านางจะสามารถฟังรู้เรื่อง ที่นางฟังเข้าใจฝูเป่า นางก็ตกใจมากแล้ว ตอนนี้ยังจะสามารถสื่อสารกับพวกนกแมลงและกบได้อีก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ นางตายแล้วหรือ นางเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือ ในโลกใบนี้มีผีจริงๆหรือ หยวนชิงหลิงสัมผัสได้ถึงเงาน่ากลัวบางอย่างอยู่ไกลๆกำลังใกล้เข้ามา นางจึงกระวนกระวายรีบลุกขึ้นเหมือนกับว่าวิญญาณตามหลอน จึงรีบกลับไปที่ตำหนักทันที ถังหยางกับสวีอีก็พลันตกใจนางจนสะดุ้ง พลันเงยหน้ามอง แล้วเห็นท่าทางหวาดผวาวิ่งขึ้นเตียงพร้อมกับเอาผ้าห่มคลุมหัว หยู่เหวินเห้าเองก็ตกใจตื่นพลันลืมตาขึ้น เห็นว่าสีหน้านางขาวซีดและหายใจเหนื่อยหอบ จึงขมวดคิ้วด้วยความสงสัยแล้วถามขึ้น เป็นอะไรหรือ หยวนชิงหลิงขยับเข้าไปใกล้เขา ข้ากลัว เจ้ากลัวอะไร หยู่เหวินเห้าชะงักไปชั่วขณะ เพราะรับรู้ถึงความกลัวของนางจนตัวสั่น นางกลัวจริงๆ นางเอาหัวมุดลงไปในผ้าห่ม ในสมองก็สับสนไปหมด แล้วก็อดจะหวาดกลัวกับสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มือเย็นๆมือหนึ่งกุมมือที่สั่นของนางไว้ มือหนาค่อนข้างหยาบ นิ้วเรียวยาว เขาใช้แรงของเขากุมเอาไว้แนบแน่น หยวนชิงหลิงรู้สึกว่ามือนั้นเหมือนมีพลังมหาศาล และสามารถดึงจิตใจที่ล่องลอยของนางกลับมาได้ เขากุมมือนางเอาไว้ในมือของเขา นางไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะทำอะไรที่ดูอบอุ่นแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าเขาจะหัวเราะเยาะตนเอง แล้วสมน้ำหน้า นางจึงค่อยๆโผล่หัวออกมาจากผ้าห่ม แววตาสองดวงที่ดูหวาดกลัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสงบลง ดูแล้วเหมือนจะดีขึ้นมากแล้ว หยู่เหวินเฮากลับรู้สึกยังไงไม่รู้ หลังจากนั้นเหมือนกับโดนมดกัด พลันรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา แขนของสองคนแนบชิด หยวนชิงหลิงที่กลัวมากจนไม่สนใจอะไร พยายามหายใจเข้า เพื่อดูดซับเอาความสบายใจอันสั้นนี้ ตกลงว่าเกิดอะไรขึ้น หยู่เหวินเฮาถามขึ้น หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นเสียงสะอื้น ข้าคิดถึงบ้าน เดิมทีนั่นเป็นเพียงแค่คำอธิบาย แต่พอหลังจากคำนี้ออกมา ความรู้สึกทรมานและทุกข์ใจก็ผุดขึ้นมาเหมือนกับเมฆที่ลอยเกาะกลุ่มกันไม่ยอมไปไหน นางรู้สึกหายใจไม่ออก จากนั้นก็ซบหน้าลงไปที่มือของเขาและน้ำตาก็ไหลออกมา ตั้งแต่ได้มาอยู่ที่นี่ก็มีแต่เรื่องทรมานใจ ไม่มีเวลาให้นางได้หยุดพักเลย สิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายทำให้นางไม่สามารถที่จะร้องไห้ออกมา เหมือนกับว่าพอร้องออกมา ก็ยิ่งทำให้จิตใจอ่อนแอลง และเหมือนตัวเองโดนกลืนกิน ที่นี่นางไม่สามารถพึ่งใครได้ ดังนั้นนางจึงอ่อนแอไม่ได้ สิ่งเดียวที่นางพูดกับตัวเองคือ ตั้งแต่ที่เม็ดลูกอ๊อดเริ่มขึ้น นางก็เป็นคนที่เก่งและฉลาดที่สุด IQ ของนางสูงถึง 180 ไม่มีสถานการณ์ไหนที่นางรับมือไม่ได้ แต่ว่าช่วงเวลานี้ก็ถือว่าต้องเผชิญหน้ากับศัตรู นางไม่สามารถทำให้ตัวเองอ่อนแอได้ หยู่เหวินเฮารู้สึกว่ามือเริ่มชื้นและไหล่ของนางกำลังสั่น คิดถึงบ้านหรือ อาจจะมี เหมือนเคยได้ยินถังหยางพูด หลังจากที่รู้ว่านางหายไป คนในครอบครัวนางก็ไม่ค่อยมาหาอีกเลย เพียงแต่ต้องไม่ใช่เหตุผลคิดถึงบ้านแล้วร้องไห้แน่นอน เป็นเพราะว่านางกลัว ตอนที่ 52 หยวนชิงหลิงกำลังนอนอยู่ หลังจากนั้นนางพยายามคิดอยู่นานว่าทำไมตัวนางที่ร้องไห้ข้างๆอยู่เหวินเห้าจึงสลบไป น่าจะเป็นเพราะบนร่างกายเขามีกลิ่นยาสลายพิษ ยานี้ทำให้นางรู้สึกสบายใจ เช้าวันต่อมารู้สึกมีพละกำลังขึ้นมาทั้งร่างกาย พร้อมหันไปมองอยู่เหวินเห้าด้วยสายตาสับสน หยวนชิงหลิงค่อยๆง้างแขนเขาออกแล้วพูดขึ้นด้วยความเขิน อรุณสวัสดิ์ เมื่อคืนเจ้านอนน้ำลายยืดเต็มชายเสื้อข้าหมด อยู่เหวินเห้าพูดเรียบ ข้าขอโทษ หยวนชิงหลิงนึกไม่ถึงว่าตัวเองจะนอนได้ทุเรศขนาดนี้ จึงรู้สึกผิดขึ้นมาทันที อยู่เหวินเห้าหลับตาลงแล้วกลับมาทำท่าทางไม่สนใจ หยวนชิงหลิงลุกจากเตียง ถังหยางกับสวีอีนั้นไม่อยู่ในตำหนักแล้ว แต่ว่าพวกนางได้เตรียมน้ำล้างหน้าไว้ให้เรียบร้อย นางจึงล้างหน้าหวีผมแต่งตัวอย่างรวดเร็วและเปิดประตูออกไป พลันเห็นแม่นมสี่กับนางกำนัลคนหนึ่งยืนรออยู่ด้านนอก พอเห็นหยวนชิงหลิงออกมาแล้ว แม่นมสี่ก็โค้งคำนับและพูดขึ้น พระชายามีรับสั่งจากไท่ซางหวง ถ้าหากว่าท่านตื่นแล้วให้ท่านรีบเข้าไปดูแลพระองค์เพคะ ข้าขอล้างแผลท่านอ๋องก่อนได้หรือไม่ หยวนชิงหลิงถามขึ้น มีหมอหลวงคอยดูแลเพคะ แต่ว่า แม่นมสี่ยิ้มอ่อน ไท่ซางหวงรับสั่งว่าเด็กนั่นไม่มีทางตายหรอก มีหมอหลวงอยู่ให้หยวนชิงหลิงรีบมาทันที หยวนชิงหลิงจึงจำต้องกลับไปบอกอยู่เหวินเฮา ข้าต้องรีบไปดูแลไท่ซางหวง ตอนที่หมอหลวงล้างแผลให้ท่านต้องอดทนเอาไว้ ต้องล้างพิษออกจากแผลให้หมด อยู่เหวินเฮาขมวดคิด ตอนไหนที่ข้าไม่อดทนกันล่ะ รีบไปเถอะ อย่ามัวแต่บ่นได้ ให้มันได้อย่างนี้ ทั้งปู่ทั้งหลานนี่เหมือนกันจริงๆ ไม่มีความเคารพหมอเลย ยุคสมัยนี้การเป็นหมอไม่ได้น่าเคารพนับถือเลย พอมาถึงตำหนักฉินคุน ก็พลันเห็นฉีอ๋องกับฉู่หมิงชุยที่ยืนรออยู่นอกตำหนัก ฉีอ๋องหันมาเห็นนางจึงถามขึ้น ท่านพี่ห้าอาการเป็นอย่างไรบ้าง ก็ดีเพคะ หยวนชิงหลิงตอบพลางหันไปมองฉู่หมิงชุย สายตาของนางนั้นส่อถึงความเกลียดชังอย่างมาก ดูไม่ปิดบังเลยสักนิด หยวนชิงหลิงไม่ได้สนใจนางแล้วเดินตามแม่นมสี่ไป แต่ก็รู้สึกอดไม่ได้จึงถามแม่นมสี่ ทำไมพวกเขาถึงอยู่ที่นี่ไม่ยอมเข้าไปล่ะ แม่นมสี่จึงพูดขึ้น ที่จริงฉีอ๋องเข้าไปได้เพคะ แต่เพราะพระชายาฉีที่มีรับสั่งห้ามเข้า แต่ว่าพระชายาฉีเป็นคนกตัญญูจึงรอดูแลอยู่ด้านนอก เพื่อรับฟังคำสั่งของไท่ซางหวง เป็นเช่นนี้นี่เอง หยวนชิงหลิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขานั้น แต่ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาง นางยังไม่ทันเข้าไปด้านในก็พลันได้ยินเสียงโมโหของไท่ซางหวงดังออกมา ยกออกไป ไม่เห็นน่าสนุกเลย ดื่มตั้งแต่เช้ายันค่ำ แบบนี้การมีชีวิตอยู่มันจะไปสนุกอะไรล่ะ ไม่สู้แต่ตายไปซะ ฉางกงกงถอนหายใจออกมาครั้งหนึ่ง ไท่ซางหวง อย่าพูดอะไรไม่ดีแบบนั้นสิพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงจึงรีบสาวเท้าเข้ามาแล้วพลันพูดขึ้น กินอะไรหรือเพคะ แบ่งให้หม่อมฉันชิมบ้างได้หรือไม่ ฉางกงกงที่เห็นนางมาแล้วก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก พระชายามาแล้วค่อยยังชั่ว ไท่ซางหวงเล่นเป็นเด็กพะยะค่ะ ฝูเป่าที่นอนอยู่บนเตียงไม้ก็พลางผงกหัวมองมาที่หยวนชิงหลิงแล้วร้องขึ้นสองที หยวนชิงหลิงอมยิ้มแล้วรับถ้วยยามาพลางดื่มไปหนึ่งครั้ง มีหญ้าหวานเพคะ ไม่ขม หวานมากเลย นางหันไปจ้องไท่ซางหวง หลังจากลุกขึ้นมานั่งแล้วดูผอมกว่าเดิมมาก จนเห็นรอยเว้าตรงรอบดวงตา แก้มทั้งสองก็ตอบเข้าไม่มีเนื้อเลย สีหน้ายิ่งดูไม่ดีเข้าไปอีก ตอนนี้เขาเงยหน้ามองหยวนชิงหลิงด้วยสีหน้าไม่ชอบใจเหมือนเคย ที่จริงไม่ว่าจะเป็นโครงหน้าและอวัยวะต่างๆ อยู่เหวินเห้านั้นได้มาจากไท่ซางหวงทั้งหมด นางรู้สึกว่าถ้าอยู่เหวินเห้าแก่ก็คงเป็นแบบนี้ ขี้เหร่มาก ไม่เชื่อ เจ้าลองกินอีกที ยานี้มีความขมอยู่ด้านล่าง ไท่ซางหวงพูดขึ้น หยวนชิงหลิงจึงกินเข้าไปอีกครั้ง ไม่ขมเพคะ ดื่มเข้าไปอีกสองครั้ง ไท่ซางหวงพูดขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ หยวนชิงหลิงจึงนั่งลง พลางใช้ค้อนชนเบาๆ หลังจากนั้นก็ตักมาจ่อที่ปากเขา พร้อมพูดเสียงข่ม กินยาหรือว่าฉีกยา หาเรื่องนางงั้นหรือ ไท่ซางหวงไม่ชอบการฉีดยาเอามากๆ จึงทำได้แค่คล้อยตาม หน้าตาเขาดูไม่ไหวเลย หยวนชิงหลิงหรี่ตาพลางลุกขึ้น ไท่ซางหวงกินยาแล้ว แต่ยาก็ต้องฉีดด้วย ไท่ซางหวงส่งสายตาโกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันที และกำลังจะพ่นคำด่าออกมา หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นว่า ดูแล้วน่าจะคอแห้ง น่าจะต้องฉีดอีกหนึ่งเข็มเพื่อลดความโมโหด้วย เขาอ้าปากค้างทันทีและไม่ส่งเสียงออกมา พลันจ้องเขม็งหยวนชิงหลิง ผ่านไปสักพักเขาจึงถามขึ้น วันก่อนไม่ใช่ว่าฉีกแขนหรือ ทำไมต้องถอดกางเกง เจ้ามีศักดิ์ศรีหรือไม่ ชายหญิงห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันไม่รู้หรือ บางอันต้องฉีดที่ก้น หยวนชิงหลิงดังสลิงเข็มขึ้นแล้วยาก็พุ่งออกมา นางถือเข็มฉีดยาไว้ ถ้าให้ความร่วมมือดีๆ หม่อมฉันจะเบามือให้เพคะ แม้ว่าเขาจะมีท่าทางไม่ค่อยพอใจแต่ก็ยอมแต่โดยดี เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อ โดยที่เขาไม่ถามเลยสักคำว่าหยวนชิงหลิงใช้วิธีอะไร หลังจากฉีดยาฉางกงกงก็เข้ามา ไท่ซางหวงจึงเงยหน้าขึ้นพลางถามขึ้นเสียงเรียบ พวกนั้นยังอยู่ด้านนอกหรือ ยังอยู่พะยะค่ะ ฉางกงกงตอบ หยวนชิงหลิงรู้ว่าเขาหมายถึงฉีอ๋องกับพระชายา ถึงแม้ว่านางจะรู้สึกแปลกใจที่ไท่ซางหวงไม่ยอมเจอพวกเขา แต่ก็ไม่กล้าถาม ไท่ซางหวงหลับตาลง งั้นก็ให้พวกเขายืนต่อไปเถอะ หยวนชิงหลิงเดินไปหาฝูเป่า แผลที่แปะของฝูเป่าไม่เป็นอะไรมากแล้ว สุนัขมีการรักษาตัวเองที่ดีมาก พอใส่ยานิดหน่อยก็ดีขึ้นแล้ว เพียงแต่ยังไม่สามารถออกไปวิ่งเล่นข้างนอกได้ เป็นเด็กดีหรือไม่ หยวนชิงหลิงลูบหัวมันแล้วถามขึ้น ฝูเป่าร้องหงิงหงิงเหมือนกับไซบีเรียน หยวนชิงหลิงยิ้ม จริงหรือ ฉางกงกงไม่ยอมให้เจ้ากินเนื้องั้นหรือ เจ้ายังไม่สบายอยู่ กินเนื้อยังไม่ได้ มีนมแพะให้กินก็ดีแค่ไหนแล้ว ฉางกงกงหันมามองนางด้วยความแปลกใจ โห พระชายา ท่านฟังออกหรือว่าเดาพะยะค่ะ ฝูเป่าฟ้องท่านจริงๆหรือพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้น ถ้าฟังข้าก็ฟังไม่ออก แต่ว่าดูท่าทางมันก็พอจะดูออก บางครั้งดูจากท่าทางที่มันร้องออกมาก็สามารถรู้ได้ว่ามันต้องการพูดอะไร แล้วทำไมท่านถึงมองออกว่ากระหม่อมไม่ให้กินเนื้อ แต่ให้กินนมแพะล่ะพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงยิ้มและพูดขึ้น ข้าเดา เพราะว่าท้องมันดูโล่งๆ แต่ในตัวกลับมีกลิ่นของนมแพะ ไท่ซางหวงจึงหันไปพูดกับฉางกงกง นางไม่ใช่สุนัขซะหน่อย นางจะฟังภาษาสุนัขออกได้อย่างไร เจ้านี่ช่างโง่เขลาจริงๆ หยวนชิงหลิงยิ้มแห้ง เพราะนางฟังภาษาสุนัขออกจริง ฝูเป่ายังบอกอีกว่าช่วงนี้ไท่ซางหวงชอบใช้อารมณ์ ทันใดนั้นหยวนชิงหลิงก็นึกขึ้นได้ ฝูเป่าอยู่ในตำหนักตลอด คนที่เข้าออกในตำหนักมันต้องมองเห็น แล้วก็ต้องเห็นที่เสี่ยวโหลจือเปลี่ยนยาแน่ นางค่อยๆอุ้มฝูเป่าขึ้น พลางกระซิบถามที่ข้างหูมัน เจ้ารู้ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนยาหรือไม่ ฝูเป่าร้องห้องห้องห้องออกมา3 ครั้ง เพื่อบอกชื่อคนนั้น และทำให้นางตกใจมาก พอหยวนชิงหลิงได้ยินก็ชะงักทันที คนที่ฝูเป่าเอ่ยนั้น ไม่ใช่เสี่ยวโหลจือ ฝูเป่าห้ามพูดโกหกนะ เห็นจริงๆใช่ไหม นางไม่สนใจฉางกงกงกับไท่ซางหวงที่มองด้วยสายตาสงสัย ที่เห็นนางถามฝูเป่าอย่างจริงจัง ฝูเป่าก็ยิ่งร้องขึ้นออกมาสามครั้งอีกรอบ และก็ยังเป็นชื่อคนนั้น เป็นไปไม่ได้ คนผู้นี้ไม่มีความจำเป็นต้องทำเรื่องเสี่ยงอะไรแบบนี้ ถ้าหากว่าเป็นคนคนนั้นจริง อย่างนั้นก็ไม่เท่ากับว่าเสี่ยวโหลจือกลายเป็นแพะรับบาปหรอกหรือ หยวนชิงหลิงเริ่มรู้สึกว่าเรื่องในวังนี้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนนางเริ่มหายใจไม่ออก